แสงสว่างจากกองไฟสามกองที่จุดอยู่ห่างกันเป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งมองดูเหมือนกับเป็นอาณัติสัญญาณให้เฮลิคอปเตอร์ลงพื้นสาดแสงสว่างจ้า ทำให้ผมตรวจการมองเห็นเบื้องหน้าได้อย่างถนัดถนียิ่งขึ้น พระเจ้าช่วย ผมยืนยันได้อย่างแน่นอนว่า ในขณะนี้สติสัมปชัญญะของผมเป็นตัวของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม สายตาก็ไม่ได้ฝาดแต่อย่างใด ผมมองเห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษคำว่าแอร์อเมริกาติดอยู่ข้างห้องโดยสารของเฮลิคอปเตอร์เครื่องนั้นอย่างถนัดชัดเจนที่สุด แต่พอเฮลิคอปเตอร์เครื่องดังกล่าวหย่อนตัวลงสัมผัสกับพื้นผมก็แลเห็นความผิดปกติของมันเป็นครั้งแรก เพราะรูปร่างของมันแตกต่างไปจากเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐที่ผมเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไปอย่างสิ้นเชิง แต่ตัวอักษรภาษาอังกฤษแอร์อเมริกาที่ติดอยู่ข้างๆลำตัวของมันสิครับที่ทำให้ผมงงเป็นไก่ตาแตก คิดอะไรไม่ออกได้แต่นอนหมอบดูเหตุการณ์ต่อไปด้วยจิตใจที่เต้นแทบระเบิดออกมานอกทรวงอก เคยมีข่าวล่ำลืออยู่เสมอว่า แอร์อเมริกาซึ่งเป็นหน่วยบินรับจ้างสังกัด ซี ไอ เอ เคยปรากฏตัวบินล้ำพรมแดนเข้าไปในพื้นที่ยึดครองของเวียดนามเหนืออยู่เสมอๆและข่าวที่ไม่ได้รับการยืนยันนั้นยังคงฝอยต่อไปอีกว่า เครื่องบินของแอร์อเมริการับจ้างเวียดนามเหนือขนสัมภาระไปทิ้งตามฐานปฏิบัติการต่างๆอยู่เป็นประจำด้วยค่าจ้างที่แพงกว่าที่ได้รับจาก ซี ไอ เอ หลายเท่าตัว คราวนี้ผมได้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นด้วยสายตาของตัวผมเอง แต่ทว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ผิดไปจากคำล่ำลืออย่างชนิดหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว เวียดนามเหนือวางแผนแหกตาสหรัฐด้วยการปลอมเครื่องหมายแอร์อเมริกาประทับลงมาบนตัวเฮลิคอปเตอร์ซึ่งเป็นของรัสเซีย แล้วส่งออกบินบรรทุกอาวุธยุทโธปกรณ์ไปสนับสนุนฐานปฏิบัติการต่างๆของเวียดนามเหนือ โดยพยายามบินเฉียดฐานปฏิบัติการของฐานรับจ้างของท่านนายพลวังเปาให้ใกล้ที่สุด พอทหารรับจ้างตรวจการเห็นก็จะรายงานเข้ากองบัญชาการใหญ่ เรื่องทั้งเรื่องมันจะเกิดข่าวล่ำลืออึงคนึงไปทั่วสมรภูมิอินโดจีนว่า แอร์อเมริการับจ้างทหารเวียดนามเหนือขนเสบียง เล่นเอา ซี ไอ เอ ต้องออกข่าวปฏิเสธ และพร้อมกันนั้นก็ตั้งรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญให้แก่ใครก็ได้ที่สามารถนำพยานหลักฐานมาแสดงกับหน่วยสกายว่า แอร์อเมริการับจ้างขนเสบียงให้ทหารเวียดนามเหนือจริง และในทำนองเดียวกันถ้าใครเจอพยานหลักฐานที่สามารถจะนำมาหักล้างข่าวลือดังกล่าวได้ ซี ไอ เอ ก็จะจ่ายรางวัลในเงินจำนวนดังกล่าวเหมือนกัน ผมอดตื่นเต้นไม่ได้ที่เจอความลับของเวียดนามเหนือเข้าอย่างบังเอิญ แต่ก็นึกเจ็บใจตัวเองที่ไม่มีกล้องถ่ายรูปพอที่จะถ่ายภาพดังกล่าวไปแสดงต่อกองบัญชาการใหญ่ได้ก็เลยผ่านเสียดายเงินจำนวน สองแสน บาทขึ้นมาตะหงิดตะหงิด ทหารเวียดนามเหนือและทหารลาวแดงกลุ่มใหญ่ที่เดินแถวเข้าไปที่เฮลิคอปเตอร์เครื่องดังกล่าว แทนที่จะตรงเข้าไปช่วยขนของลงจากห้องโดยสาร พวกเขาทั้งหมดกลับยืนตั้งแถวหน้ากระดานสองแถวอยู่เบื้องหน้าเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งขณะนี้ดับเครื่องยนต์จนกระทั่งโรเตอร์ห้าแฉกหมุนช้าๆแล้วหยุดนิ่งสนิทในอึดใจใหญ่ๆต่อมา ไอความที่อยากจะตรวจการดูรูปลักษณะของเฮลิคอปเตอร์รัสเซีย ทำให้ผมคลานเคลื่อนที่เข้าไปอีกอย่างไม่รู้สึกตัว เพราะผมพอที่จะมีความรู้ในเรื่องอากาศยานทุกชนิดของประเทศในเครือคอมมิวนิสต์พอสมควร ถ้าความจำของผมไม่ผิดพลาดและสับสนเกินไปนัก ผมจำได้อย่างแม่นยำว่าเฮลิคอปเตอร์รูปร่างพิกลพิกลเครื่องนี้ก็คือมิน เอ็ม ไอ ซิก ของรัสเซียนั่นเอง มิว เอ็ม ไอ ซิก เป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดหนัก ความเร็วสูงสุดเมื่อบรรทุกเต็มที่หวดเข้าไป สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยบินไกลสุด หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แถมติดตั้งอาวุธประจำเครื่องด้วยปืน สิบสามจุดสอง มิลลิเมตร อันทรงประสิทธิภาพสูงเข้าไปอีก ก็เลยทำให้เจ้ามิน เอ็ม ไอ ซิก หรือเรียกชื่อตามรหัสว่าฮุก มีเขี้ยวเล็บสามารถป้องกันตัวเองจากเครื่องบินข้าศึกได้ดีเลยทีเดียว ลักษณะที่ผิดแปลกไปจากเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือ มีปีกยื่นออกมาเหมือนกับเครื่องบิน นอกจากนั้นประสิทธิภาพอันสูงส่งของมันก็คือ สามารถบรรทุกยานพาหนะและทหารราบได้ถึง หกสิบห้า คน และขณะนี้ทหารราบจำนวนดังกล่าวก็ดูเหมือนจะเริ่มทยอยลงจากเครื่องทางประตูด้านข้างซึ่งเปิดโผล่ออกมา พร้อมกับมีบันไดเหล็กขนาดเล็กยื่นโผล่ลงมาเกือบสัมผัสพื้นดินนั้น ผมพยายามนับจำนวนทหารที่แต่งชุดสนามอาวุธพร้อม ซึ่งทยอยลงจากประตูอย่างคร่าวๆก็ปรากฏว่ามีไม่น้อยกว่าสามสิบคนขึ้นไป แต่สิ่งที่ทำความตื่นเต้นให้กับผมจนชาดิกไปทางล่างก็คือ ยานพาหนะรูปร่างพิกลซึ่งกำลังแล่นลงมาจากทางประตูท้ายของเจ้าเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดยักษ์นั้น ภาพสไลด์รถถังชนิดต่างๆของรัสเซียซึ่งผมได้รับการฝึกสอนในห้องเรียนพามแวบเข้ามาในความทรงจำและผมก็สามารถยืนยันกับตัวเองด้วยความมั่นใจว่าเจ้ารถถังทรงประหลาดที่ป้อมปืนติดค่อนไปข้างหน้า โดยปล่อยให้ส่วนท้ายยาวเฝือยเหมือนกับจงใจที่จะให้ผิดส่วนไม่เหมือนใครแบบนี้ ก็คือ พี ที เจ็ดสิบหก รถถังสะเทินน้ำสะเทินบกขนาดเบาแต่ประสิทธิภาพสูงเกินตัวของรัสเซียนั่นเอง ผมนึกไม่ถึงเลยว่าเจ้ารถสะเทินน้ำสะเทินบกของรัสเซียจะถูกลำเลียงเข้ามาในสมรภูมิลาวรวดเร็วถึงขนาดนี้ และนั่นก็หมายความว่าทหารเวียดนามเหนือกำลังเตรียมการใหญ่ที่จะเคลื่อนพลพร้อมด้วยอาวุธหนักนานาชนิดบดเข้าขยี้ฐานทัพของฐานรับจ้างในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน เมื่อรถถัง พี ที เจ็ดสิบหก วิ่งลงมาจากประตูท้ายของเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงขนาดยักษ์ มันก็เลี้ยวเข้าไปจอดนิ่งอยู่เบื้องหน้าแถวทหาร ซึ่งขณะนี้ต่างก็เคลื่อนที่เข้ามาจับมือกันชุลมุนวุ่นวายไปหมดแล้วต่อจากนั้นกลุ่มทหารลาวแดงและทหารเวียดนามเหนือกลุ่มแรกที่ผมเห็นเคลื่อนที่เข้าไปยืนตั้งแถวอยู่ก็เดินตบเท้าขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์นั้นด้วยท่าทางรีบร้อนจนหมดสิ้นทุกคน ต่อจากนั้นเครื่องยนต์โซโล่วิว ดี ยี่สิบห้า วี เพลาเดียว กำลัง หกพันห้าร้อย แรงม้าสองเครื่องของเจ้ามิน เอ็ม ไอ ซิก ก็ถูกสตาร์ทกระหึ่มโรเตอร์หมุนติ้วแล้วเริ่มเร็วขึ้นทุกทีจนกระทั่งมองไม่เห็นรอยแฉกของใบพัดทั้งห้านั้น กระแสลมอันรุนแรงจากโรเตอร์ยักษ์ของมัน เล่นเอาทหารกลุ่มที่ยืนอยู่เบื้องหลังรถถัง พี ที เจ็ดสิบหก ต้องยกมือทั้งสองกดหมวกที่ตัวเองสวมอยู่เป็นพลวัน อึดใจใหญ่ๆต่อมา มิน เอ็ม ไอ ซิก ก็ยกตัวเองที่หนักกว่า สองหมื่น กิโลกรัมขึ้นจากพื้นอย่างช้าๆ แล้วบินเลี้ยวออกไปตามลำแม่น้ำทามองเห็นแสงไฟสีเขียวสุกใสบริเวณใต้ห้องโดยสารอย่างถนัดตา มันเป็นการผลัดเปลี่ยนทหารมาแนวรบธรรมดาธรรมดานั่นเอง ทหารเวียดนามเหนือกลุ่มแรกที่ผมเห็น คงจะครบกำหนดปฏิบัติการในสนามรบ จึงได้กล่าวอำลากับทหารที่มาใหม่ด้วยการจับไม้จับมืออันเป็นประเพณีทั่วไปไม่ว่าจะเป็นทหารสัญชาติใดก็ตาม เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกระหึ่มของ พี ที เจ็ดสิบหก ทำให้ผมต้องเงยศีรษะขึ้นดูด้วยความตื่นเต้น และยิ่งมองเห็นมันเคลื่อนที่เข้าหาตลิ่งลำแม่น้ำทาซึ่งมองเห็นทึบๆอยู่ในความมืดทางด้านขวามือของผม ก็ต้องคลานจีลงตามไปดูด้วยความตื่นเต้นสุดขีด ผมไม่ผิดหวังหรอกครับ เจ้ารถถังสะเทินน้ำสะเทินบกนั่นวิ่งลงไปในลำแม่น้ำทาจริงๆ ถึงแม้อากาศจะมืดแต่สายตาของผมก็มองเห็นแผ่นซึ่งพับเก็บอยู่หน้ารถ ถูกยกตั้งสูงขึ้นและกระทบกับกระแสน้ำเป็นฟองคลื่นสีขาวมองเห็นจะๆอยู่ในริมน้ำอย่างถนัดชัดเจน ผมเคยแต่ศึกษาความเป็นไปในตำราเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และเมื่อมาเห็นประสิทธิภาพในตอนลงน้ำของมันอย่างหน้าตาเฉยก็อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ พี ที เจ็ดสิบหก เป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบก พลประจำการสามคนติดอาวุธปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตรหนึ่งกระบอก สามารถเบนระดับขึ้นได้ สามสิบ องศา และเบนลง สี่ องศา นอกจากนั้นก็ยังติดตั้งปืนกล เอส จี เอ็ม ที ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร เพื่อยิงทหารราบข้าศึกได้อีกด้วย ตัวถัง พี ที เจ็ดสิบหก ทำด้วยเหล็กเชื่อมทั้งคัน พลขับนั่งอยู่ด้านหน้าสุดของตัวรถ พลบังคับการกับพลปืนอยู่ในป้อมปืน ส่วนเครื่องยนต์และคันเร่งอยู่ด้านท้าย จุดเด่นของรถถัง พี ที เจ็ดสิบหก ก็คือ สามารถปฏิบัติการได้ทั้งบนบกและในน้ำ เวลาจะลงน้ำพลขับจะต้องยกแผ่นที่หน้ารถตั้งขึ้นก่อน แล้วใช้ท่อใบพัดขับน้ำสองตัวพยุงรถไปด้วยความเร็ว หกจุดสอง ไมล์ต่อชั่วโมง ส่วนความเร็วบนบกประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสี่ ไมล์เท่านั้น และรัศมีทำการไกลสุด หนึ่งร้อยหกสิบสอง ไมล์ ข้ามเครื่องกีดขวางได้ สามฟุตแปดนิ้ว นอกจากนั้นก็ยังข้ามสนามเพลาะที่มีขนาดกว้าง เก้า ฟุตสอง นิ้วได้อย่างสบายอีกด้วย เอาล่ะครับ สมรรถนะของ พี ที เจ็ดสิบหก ผมก็ได้โม้ให้ท่านผู้ฟังพอแล้ว ถ้าใครยังไม่อุ่นใจก็ลองเปรียบเทียบกับรถถังตระกูล เอ็ม ของไทยดูว่า ใครจะเหนือกว่าใคร แต่ที่แน่ๆ พี ที เจ็ดสิบหก ก็ดูเหมือนจะโดนรถถังของไอ้กันยิงถล่มยับเยินมาแล้วนับคันไม่ถ้วน ถ้าเจอกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของสหรัฐที่สั่งมาให้รัฐบาลไทยอีกครั้ง และถ้ามีการเดิมพันกัน ผมถือหางรถถังไทยหมดกระเป๋าเลยครับพระเดชพระคุณท่าน ผมหมอบดู พี ที เจ็ดสิบหก ที่แล่นเปิดไฟสว่างจ้าไปตามลำแม่น้ำทาจนกระทั่งมันแล่นกลับมาที่เดิม แล้วเคลื่อนที่ตามกลุ่มทหารซึ่งมาใหม่ไปอย่างช้าๆเล่นเอาผมต้องคลานลงไปหมอบในน้ำข้างตลิ่งแม่น้ำทา จนกระทั่งกลุ่มทหารเวียดนามเหนือดังกล่าวเคลื่อนที่ไปหมดแล้ว ผมจึงขึ้นมาจากน้ำคลานเข้าไปหลบในพุ่มไม้ข้างๆเส้นทางด้วยความหนาวเหน็บที่ทับทวีเพิ่มขึ้นจนร่างกายของผมสั่นสะท้านไปหมดทั้งตัว เวลาคงจะเลยเที่ยงคืนไปมากแล้วเพราะดวงจันทร์คล้อยไปกว่าเดิมจนสังเกตเห็นได้ชัด ความเหน็ดเหนื่อยจากการดำน้ำบวกกับความง่วงนอนทำให้ผมเผลอตัวหลับลงไปอย่างไม่รู้สึกตัว มารู้สึกตัวอีกทีเหมือนกับถูกตบแรงๆที่ใบหน้า พอลืมตาขึ้นมาก็ต้องหลับตาลงอย่างอ่อนอกอ่อนใจเมื่อมองเห็นปากบอกปืนอาก้าจี้หมับอยู่ที่หน้าผาก และเจ้าของปืนก็แสยะยิ้มพร้อมกับใช้ปลายรองเท้าเตะแรงๆที่ใบหน้าของผม ปากสำทับออกมาอย่างกะขละ ลุกขึ้น ลุกขึ้นบักไทยหำดำ ต่อให้มึงมีปีกคือนกมึงก็หนีกูบ่วิดดอก ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ จบตอนที่สิบสามแล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่สิบสี่ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ เมื่อเห็นผมยังนอนหลับตาอ้อยอิงอยู่เจ้าของเสียงกะขละดังกล่าวนั้นก็ใช้รองเท้าเตะใบหน้าของผมเต็มแรงอีกครั้ง ความเจ็บแผลบที่แล่นเข้าสู่หัวใจทำให้ผมต้องขยับตัวลุกขึ้นนั่งหูตาสว่างไสวในบัดดล แสงอาทิตย์ที่ลอดกิ่งไม้สาดลงมาเป็นสาย ความแก่กล้าของมันทำให้ผมรู้ว่าขณะนี้คงจะสายมากแล้ว และความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนก็คือ นึกเจ็บใจตัวเองที่เผลอตัวนอนหลับจนตะวันโด่งถึงขนาดนี้สวยอย่างมหาสวยเลยครับ เพราะฐานเหล่าแดงซึ่งเตะผมอยู่ในขณะนี้ก็คือผู้คุมคนที่พาผมไปขังที่กรงใต้น้ำบนแพบัญชาการริมฝั่งแม่น้ำทาเมื่อคืนนั่นเอง ลุกขึ้น ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้บักไทยหำดำ เสียงตวาดที่ผมจำได้ยังฝังอกฝังใจสะบัดออกมาอีกเป็นครั้งที่สอง และครั้งนี้ปลายลำกล้องปืนอาก้าซึ่งถืออยู่ในมือของมันกระแทกลงมาบนหน้าผากของผมเต็มแรง เหมือนกับจะเป็นการเตือนว่า ถ้าผมยังขืนอ้อยอิงถ่วงเวลาอยู่อีกเป็นโดนระเบิดสมองแน่ๆผมลุกขึ้นยืนด้วยอาการส่วนเซ ยังไม่ทันจะตั้งหลักได้กลุ่มทหารซึ่งยืนลายล้อมอยู่รอบๆก็พลูกันมาเอาเชือกมัดมือไขว้หลัง แล้วเตะถีบคนละตุ๊บคนละตับจนผมล้มลงไปนอนคว่ำหน้าพื้นดินอีกครั้ง เจ็บขัดยอกไปหมดทั้งตัว ผมนอนหลับตาหายใจรวยรินอยู่กับพื้น ชั่วอึดใจก็ต้องสะดุ้งขึ้นมาสุดตัวเมื่อสัมผัสกับน้ำอุ่นลาดมาบนศีรษะจนเปียกปอนไปหมด คราวแรกคิดว่าพวกมันคงจะนึกว่าผมสลบก็เลยเทน้ำในกระติกลาดให้ผมฝืน แต่พอลืมตาขึ้นมา ผมก็ต้องหลับตาปีซุกหน้าลงกับพื้นดินหลบสายน้ำที่พุ่งออกมาจากร่างกายท่อนล่างของทหารลาวแดงที่ยืนค้ำศีรษะผมอยู่นั้นเป็นพันละวัน มันเป็นน้ำจริงๆ แต่ทว่าเป็นน้ำปัสสาวะที่ไอ้นรกจกเปรตลาวแดงคนนั้นมันเยี่ยวรดศีรษะผมอย่างหน้าตาเฉย แถมยังจงใจสายให้ปัสสาวะลาดร่างกายของผมจนชุดเสื้อฝ้ายไทยดำซึ่งแห้งหมาดๆลงแล้วเปียกชุ่มไปหมดทั้งตัว เสียงหัวเราะด้วยความขบขันดังเกลียวกราว และมันไม่หยุดยั้งเพียงแค่นั้นพอทหารลาวแดงคนที่เตะหน้าผมปัสสาวะเสร็จ ทหารลาวแดงคนอื่นๆก็ทยอยเข้ามาปัสสาวะรดผมจนครบถ้วนหมดทุกคน ตามศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ถ้าลองมาปัสสาวะรดศีรษะกันแบบนี้มันต้องตามล้างตามผลาญกันให้แหลกลานไปข้างหนึ่งแต่ในสถานการณ์แบบนี้ผมไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเหลืออยู่ทั้งสิ้น ขยับตัวนิดเดียวก็โดนกระทืบแทบกระอักเลือด วิธีเดียวที่ทำได้ก็คือ นอนซุกใบหน้าลงกับพื้นหลับตาปล่อยให้ปัสสาวะลาดศีรษะด้วยความแค้นใจ เกมพิเรนพิเรนของฐานลาวแดงยังไม่หมดสิ้น อึดใจต่อมา เส้นผมอันยาวกระเซิงของผมก็ถูกกระชากแรงๆจนหน้าหงาย อันดับต่อมาริมฝีปากก็โดนปลายมีดแหย่เข้าไปแล้วงัดให้เผยอขึ้นผมใจหายวาบ นึกในใจว่า ไอ้พวกนรกจกกระเปดนี่คงจะตัดลิ้นผมทิ้งเข้าให้แล้ว อ้าปาก อ้าปากเดี๋ยวนี้บักไทยหำดำ เสียงสำทับดังแว่วๆอยู่ข้างๆหู ตอนนั้น สติสัมปชัญญะของผมจวนจะขาดผึงอยู่เต็มที่แล้ว พยายามจะหุบปากซึ่งมีปลายมีดแงะอยู่ก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะทำได้เลยทำได้แต่เพียงหลับตารอวินาทีมรณะด้วยจิตใจที่เต้นไม่เป็นขบวน บัดดลนั่นเองลิ้นของผมก็ได้รับรสสัมผัสของน้ำอุ่นซึ่งมีรสชาติเฟื่อนๆเค็มปะแล่มปะแล่มจนแทบจะอาเจียนออกมา และแทบไม่ต้องเดาก็รู้ได้ทันทีว่า ไอ้พวกจันไรนั่นปัสสาวะใส่ปากให้ผมถมน้ำลายต่างน้ำเข้าให้แล้ว พอรู้ว่าเป็นปัสสาวะผมก็พยายามถุยออกจากลำคอแต่ทหารลาวแดงคนที่เอาดาบปลายมีดงัดปากผมคงจะรู้เจตนาผมดี ก็เลยขยับมีดแรงๆจนทำให้ผมไม่กล้าขัดขืน จำใจต้องกลืนปัสสาวะจากไอ้เหี้ยคนที่ปลิ้นกุ้งมังกรพ่นใส่ปากผมอยู่แค่เอื้อมนั้น แสบบอเงี้ยวพวกกู บักไทยหำดำ เฮ้ยบักไทยหำดำสแตกเงี้ยวเว้ย เสียงหัวเราะเยาะเย้ยที่ดังซัดอยู่รอบๆด้านทำให้ผมแข็งใจแทบกระอักเลือด แต่ในสถานการณ์แบบนั้นต่อให้ผมแข็งใจขนาดไหนก็ตามผมก็จำเป็นต้องกล้ำกลืนความรู้สึกดังกล่าวนั้นเอาไว้ในใจ นอนคว่ำหน้าสงบจิตสงบใจรอเกมและเล่นอันใหม่จากมันด้วยหัวใจที่ตายด้าน เฮ้ย ผู้ใดปวดขี่แน่เนี่ย คำถามที่พวกมันจงใจให้ผมได้ยินและเข้าใจ ทำให้ผมแทบจะกลั้นใจตายให้รู้แล้วรู้รอดไป เพราะลองถามว่ามีใครปวดท้องแบบนั้นไอ้นรกอเวจีนั่นจะต้องให้ผมกินขี้พวกมันอย่างไม่ต้องสงสัย แต่แล้วเหมือนกับโชคช่วยในกลุ่มของฐานลาวแดงไม่มีใครปวดท้องแม้แต่คนเดียว ผมก็เลยไม่ได้สร้างประวัติศาสตร์กินขี้ทหารลาวแดงให้เป็นที่ล่ำลือแก่ทหารรับจ้างรุ่นหลังแต่อย่างใด ต่อจากนั้น ผมก็โดนกระชากขึ้นมายืนด้วยท่าทางสะบักสะบอม หน้าตา ถึงแม้จะมองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้แต่ความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านอยู่ทั่วๆไปก็แสดงให้เห็นว่า ใบหน้าของผมหลายแห่งจะต้องบวมปูดอย่างไม่ต้องสงสัยทหารลาวแดงผู้โหดหลายและมีเกมทารุณเชลยศึกวิตฐานผิดมนุษย์กลุ่มนั้น พาผมเดินมุ่งหน้าเข้าหาตลิ่งลำแม่น้ำทาด้วยท่าทางรีบร้อน แล้วเดินเลาะริมตลิ่งไปอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็ถึงเรือตรวจการท้องแบนแบบใช้เครื่องยนต์กลางลำจอดล่ามเชือกอยู่ มีทหารลาวแดงแต่งเครื่องแบบเรือที่ผมมองดูแล้วอดขำไม่ได้ใครที่เคยไปเมืองลาวแล้วเถียงกันว่าประเทศลาวไม่มีทหารเรือ มาพนันกับผมได้เลยครับ ผมเพิ่งจะเห็นเครื่องแบบทหารเรือลาวแดงชัดเจ๋งเดี๋ยวนี้เอง มองดูคล้ายๆกับนายท้ายเรือข้ามฟากที่ท่าพระจันทร์ไม่มีผิด แถมใส่กางเกงขาสั้นไม่สวมรองเท้าเข้าอีกมันก็เลยดูทะแม่งทะแม่งยังไงพี่กล ผมพาลงไปในเรือตรวจการท้องแบนของมัน แล้ววิ่งทวนกระแสน้ำย้อนกลับไปสักพักใหญ่ๆก็มองเห็นเรือนบัญชาการที่ตั้งอยู่บนหลังแพ ซึ่งผมกระโดดหนีลงมาเมื่อคืนลิบๆอยู่ทางฝั่งขวามือเบื้องหน้านั่นเอง เรือท้องแบนซึ่งมีลักษณะเหมือนกับเรือใช้ยกพลขึ้นบก แบบบรรทุกเต็มได้เกือบสามสิบคนชะลอเครื่อง แล้วแล่นเข้าเทียบแพอย่างกระโดกกระเดก มองดูฝีมือแล้วดูเหมือนจะห่างไกลกับนายท้ายเรือข้ามฟากท่าพระจันทร์อย่างเทียบกันไม่ได้ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ผมเหลียวมองไปดูกลางลำแม่น้ำทา ปรากฏว่าเงียบสงัดปราศจากเรือสัญจรใดๆทั้งสิ้น และแม้กระทั่งเครื่องบินลากเป้าให้ปืนต่อสู้อากาศยานซ้อมยิงที่ผมเคยตรวจการเห็นก่อนโดนจับก็ไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็นจนอดแปลกใจไม่ได้ พอนึกถึงกรงไม้ที่เพื่อนร่วมทีมทั้งสองโดนขังอยู่ใต้น้ำขึ้นมาได้ ผมก็ต้องหันขวับกลับมามองทางด้านขวามือสุด ซึ่งตัวเองจำได้อย่างแม่นยำว่า ก่อนจะกระโจนหนีลงไป ตำแหน่งของมันถูกแช่เอาไว้ปลายแพนั่นเอง แต่ปรากฏว่าพบแต่กรงไม้เปล่า ไม่มีร่างมนุษย์ปรากฏอยู่เลยแม้แต่คนเดียว แนมหาหมู่ของมึงตี พล ตอนกลางเว้นหมู่มึงอยู่ทั้งตะลิงพุน ผู้คุมทหารลาวแดงหน้าเด็กแต่ทว่าตีนหนักเหมือนกับผู้ใหญ่ คงจะสังเกตเห็นอากัปกิริยาของผมอยู่ตลอดเวลา พูดพลางชี้ให้ผมมองดูแผ่นสังกะสีเก่าคร่ำคร่าสามแผ่นที่วางเรียงกันอยู่บนตลิ่งแม่น้ำทาที่มองเห็นไม่ไกลจากแพบัญชาการเท่าใดนักคราวแรก ผมก็ยังไม่เข้าใจในคำพูดของผู้คุมทหารลาวแดงเท่าใดนัก คิดแต่เพียงว่าเพื่อนร่วมทีมของผม คงจะถูกย้ายที่คุมขังจากกรงใต้น้ำขึ้นไปบนห้องขังบนตลิ่งชั่วคราวแล้ว ตอนกลางคืนมึงอยู่ในน้ำ กลางเว้นมึงอยู่ตากแดด บักไทยหำดำ ขันจิตใจมึงบอกคักอีหลีสองมือมึงก็สิเป็นบ้าตาย เสียงขู่ขวัญที่เป็นปริศนาของผู้คุมทหารลาวแดงซึ่งใช้ปลายลำกล้องปืนอากาศดันหลังให้ผมเดินข้ามสะพานขึ้นไปบนตลิ่ง ทำให้ผมเริ่มเอะใจ และพอมองเห็นแผ่นสังกะสีที่ปิดปากหลุมอยู่ที่พื้นเบื้องหน้าเข้าอย่างถนัดตา ผมก็ถึงกับหยุดชะงักกึก แล้วเย็นวาบไปถึงไขสันหลัง เขาทั้งสองอ่อนยวบเหมือนกับไม่มีแรง จนผู้คุมฐานลาวแดงสองคนที่ยืนอยู่เบื้องหลัง ต้องเอื้อมมือมาประคองร่างของผมเอาไว้พร้อมกับเยาะเย้ยออกมาดังๆ เห็นเตาอบไก่ฟางซ้ำเนี่ยถึงกับสิเป็นลมเลยบ่บักไทยหำดำ ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ครับ หูของผมไม่ฝาดแน่ๆ ผมได้ยินคำว่าเตาอบไก่ฟางชัดเจนที่สุด และยิ่งกว่านั้นไอ้เตาอบที่ว่านั้นก็ดูมันจะท้าทายผมอยู่แค่เอื้อมนั่นเอง เตาอบไก่ฟางคือที่คุมขังเชลยศึกที่ทารุณโหดหลายที่สุดในโลก ลักษณะของมันก็คือ ขุดหลุมลงไปในพื้นดินให้ลึกพอคนนั่งยองๆและต่อจากนั้นก็ใช้สังกะสีปิดคลุมปากหลุมเอาไว้ให้มิดชิด ท่านผู้ฟังนึกวาดภาพดูเถอะครับ ลองเปรียบเทียบกับตัวท่านโดนมัดมือไขว้หลัง ลงไปนั่งยองๆอยู่ในหลุมที่แคบแทบจะกระดุกกระดิกตัวไม่ได้ และยิ่งไปกว่านั้น พอดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วสาดแสงลงมากระทบกับแผ่นสังกะสีซึ่งสามารถเก็บความร้อนระอุที่อับอยู่ในหลุม มันจะสาหัสขนาดไหน นรกเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ ผมเหลือบสายตามองไปยังหลุมสองหลุมที่อยู่ไม่ห่างจากหลุมที่ผมกำลังถูกฐานลาวแดงไขกุญแจเปิดออกแล้วอดใจหายไม่ได้ ทั้งบลูเบิร์ดบลูริบบิ้นจะต้องโดนทรมานอยู่หลุมดังกล่าวนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย แต่จะเป็นหลุมใดนั้นประเดี๋ยวผมจะต้องพิสูจน์ให้รู้จงได้ แผ่นสังกะสีถูกเปิดออกจนสุด ผู้คุมฐานลาวแดงดันหลังผมไปที่ปากหลุมและตะคอกออกมาด้วยน้ำเสียงกักขละ ลงไปในหลุมเดี๋ยวนี้ ขืนซ่าเดี๋ยวกูถีบมึงตกลงไปข้อหักตายเดี๋ยวนี้ละ ผมก้าวเท้าลงไปในหลุมและทรุดตัวลงนั่งยองๆ ผู้คุมฐานลาวแดงอีกคนผลักแผ่นสังกะสีปิดลงดังโครม เล่นเอาผมต้องรีบก้มศีรษะหลบโดยเร็ว เนื่องจากแผ่นสังกะสีโดนรัศมีดวงอาทิตย์เผาผลาญอยู่หลายชั่วโมงแล้ว ฉะนั้น พอมาถูกปิดคลุมลงมาพร้อมกับล็อกกุญแจ ความร้อนที่สะสมอยู่ก็ตลบอบอ้าวอยู่ในหลุมอันคับแคบนั้นบลูริบบิ้นบลูเบิร์ด นี่ผมบลูด็อก พอได้ยินเสียงฝีเท้าของผู้คุมฐานลาวแดงเคลื่อนที่ออกไปจากบริเวณดังกล่าว สิ่งหนึ่งที่ผมทำก่อนอื่นใดทั้งหมดก็คือ รีบเรียกชื่อรหัสของเพื่อนร่วมทีมทั้งสองออกไปทันที เงียบ ไม่มีเสียงตอบทำให้ผมอดใจหายไม่ได้ ความรู้สึกนึกคิดที่พุ่งขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนก็คือ เพื่อนร่วมทีมทั้งสองของผมอาจจะโดนทรมานจนเสียสติไปอย่างที่ผู้คุมฐานลาวแดงพูดเอาไว้แล้วก็ได้ ความตกใจทำให้ผมตะโกนเรียกชื่อซ้ำออกไปอีกครั้งด้วยความตกใจสุดขีด จบตอนที่สิบสามและตอนที่สิบสี่แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ